ไม่อยากป่วยไม่อยากเป็นโรคเบาหวานจนต้องฟอกไต หรือไม่อยากเป็นโรคหัวใจหลอดเลือด แล้วมีเหตุทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตฟังคลิปนี้ค่ะ เห็นด้วยไหมคะ ป้องกันดีกว่ารักษา การรู้แต่เนิ่นๆจะทำให้เราดูแลสุขภาพได้ดี คนมี 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มคนที่ป่วยแล้ว ยังไม่ป่วยและห่างไกลจากการป่วย ป่วยแล้วนี่ก็คือกินยาแล้ว หาหมอแล้ว หรือบางคนก็อยู่โรงพยาบาลด้วยซ้ำยังไม่ป่วยเนี่ย ก็กลางๆ แต่อาจจะแบบไม่ได้สุขภาพดีมาก แต่ถ้าเลือกได้เราเป็นกลุ่มห่างไกลจากการป่วยดีไหมคะ และจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่กลุ่มไหน มีวิธีการดูแบบเนิ่นๆค่ะ เราเรียกว่า what's your number เลขของคุณคืออะไร เราช่วยในการประเมินความเสี่ยงเรื่องของภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งนำไปเกิดโรคต่างๆ อีก 13 โรค หรือช่วยประเมินความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือด ดูที่ 2 ค่านี้ค่ะ ค่า IR และ CVR IR ก็คือดูความเสี่ยงภาวะดื้ออินซูลิน คำนวณจากเอาค่าไตรกลีเซอไรด์อะค่ะ หารด้วยค่าไขมันดีก็คือ HDL ซึ่งถ้าคิดออกมาแล้วได้น้อยกว่า 1.5 เรียกว่าเป็นโซนเขียวก็คือไม่ดื้ออินซูลิน ถ้าอยู่ระหว่าง 1.5 ถึง 3 เรียกว่าเป็นโซนเหลืองก็คือเริ่มดื้ออินซูลินแล้ว ถ้ามากกว่า 3 ก็คือดื้ออินซูลินมากๆเลย ก็คือเรียกว่ามีความเสี่ยง ส่วนค่า CVR ค่ะช่วยประเมินความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือด เอาค่า LDL ก็คือไขมันเลวเนี่ยค่ะหารด้วยตัว HDL คือไขมันดี ถ้าออกมาใช้เกณฑ์เดียวกันได้เลยนะคะ 1.5 ต่ำกว่า 1.5 แปลว่าคุณอยู่โซนเขียว คือไม่เสี่ยง ถ้าสีเหลืองเนี่ยก็เริ่มเสี่ยงแล้ว ถ้าแดงนี่คือเสี่ยงเลย ซึ่งการหาค่าแบบนี้ทำยังไงนะคะ ก็มาจากการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ตรวจเลือดนะคะ ก็เป็นประจำไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือตามแลบแถวบ้านก็ได้นะคะในปัจจุบันมีการตรวจเลือดแบบโดยใช้เครื่องนี้นะคะ ใช้แบบเวลาสั้นๆนะคะ ก็เป็นการ screening ก็คือช่วยทำให้รู้เร็วขึ้นสุขภาพอะค่ะบางทีร่างกายเราอะค่ะมันมีสัญญาณบอกอยู่แล้ว แต่แค่เราอาจจะไม่รู้ เช่นบางคนมีอาการอ่อนเพลีย ป่วยบ่อย ป่วยง่าย ภูมิต้านทานต่ำใช่ไหมคะหรืออย่างเงี้ยถ้ามีค่าตัวเลขที่สูงเนี่ย ถ้าคนมีภาวะดื้ออินซูลินแล้วไม่รักษา ก็อาจจะเกิดเป็นภาวะก่อนเบาหวาน หรือในที่สุดเป็นเบาหวาน สุดท้ายหลาย ๆ คนต้องฟอกไต แล้วก็มีผลกับอันตรายต่อชีวิตได้ หรือบางคนมีค่า CVR หรือค่าตัวความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดที่สูง แล้วไม่ได้ดูแลค่ะ ถ้าเกิดเหตุอะไรเฉียบพลันขึ้นมาอุดตันขึ้นมาเนี่ย ถ้าส่งโรงพยาบาลทัน ก็ยังอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไหมคะ หรือถ้าไม่ทันก็ถึงกับเสียชีวิตไปเลย ดังนั้นให้สังเกตอะค่ะว่าในร่างกายเราอะค่ะหมั่นดูแลสุขภาพอะค่ะสังเกตอาการเนาะมีอาการที่ป่วยไหมใช่ไหมคะกับตรวจสุขภาพด้วยเนี่ยค่ะตรวจเลือดแล้วก็ประเมินค่าตัวเลขของคุณ ใครสนใจเรื่องค่า IR ภาวะดื้ออินซูลิน และค่า CVR ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด พิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้ค่ะ ถ้าสนใจความรู้สุขภาพกดติดตามกันได้นะคะ